รายสุดท้ายในรายที่แปด จากเชื้อ ห้าหมื่นเก้าพัน
ค่ะ
เหลือ สองหมื่นสี่พัน เหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เหลือ หนึ่งหมื่นสี่พัน แล้วก็ตรวจไม่พบเชื้อไปพบเชื้อเรื่อยๆมาเพราะฉะนั้นสรุปคนเหล่านี้เรามั่นใจว่าเขามีเชื้อ
ค่ะ ค่ะ
HIV หมดฤทธิ์แล้ว
และมีคุณภาพชีวิต
เป็นปกตินะครับ นี่คือกลุ่มที่เขาเพิ่งติด
ค่ะ
ยังไม่ได้ใช้ต้านไวรัสนะครับเราจัดการได้ง่ายมากก็ต้องบอกว่าการตรวจเหล่านี้เราทำในห้องแลบ มาตรฐานนะฮะที่เป็นมาตรฐานสากลของโลก
ค่ะ ผลตรวจเชื่อถือได้
รวมที่รวมที่รวมทั้งที่สภากาชาดไทยด้วย
ค่ะ
นะครับก็ต้องเรียนให้ทราบว่าผมมีรายการที่ให้คำแนะนำแล้วก็พูดถึงความก้าวหน้าของการทำให้ HIV หมดฤทธิ์
ช่องทางไหนคะ
ใน Facebook Live แล้วก็ YouTube
ค่ะ ติดตามได้นะคะทุกช่องทางเราขึ้นให้หน้าจอแล้วกันนะคะ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ที่นำนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์กับคนไทย โดยเฉพาะกับกลุ่มที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
และเนี่ยค่ะ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิเชษฐ์ วิริยะจิตราค่ะ อาจารย์ขอบพระคุณค่ะ
ครับ